เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้
ถ่ายแล้ว
รถใครครับเรามาดูกัน เอาดึงออกเลยดึงออกเลยนะ นี่คือว่า ถ่ายรูปแล้วก็ไปเขียนเลยนะผม
พิเศษ
ล้างรถครับล้างรถครับ
ทำรายได้พิเศษ
ล้างรถแถว คลองเตย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เชิญข้างในครับ
เราจะไปดูนะ
มาเดี๋ยวถ่ายให้
เอาท้ายท้ายท้าย
เอามานนนนเข้ามา
เฮ้ยไม่เป็นไรนั่งเลยกูไม่ได้เห่อมอยขนาดนั้น ไม่
มาไหนให้เพื่อนหน่อยให้หายร้อนหน่อย
ดูข้างบนน่ะ
พิตตี้รถค่ะ
เอาบรรยาย
โอเคเอาตรงนี้นะครับดูจอมอนิเตอร์เข้ามาถ่ายจอมอนิเตอร์
พิตตี้เหรอ
โอ้
จัดมอเตอร์โชว์ใช่ไหมคะ
นี่คืออะไรรีวิว
เป็นพิตตี้เหรอคะ
ครับผม
สตาร์ทแล้วน็อต
อันนี้เป็นจอนะฮะ
สตาร์ทแล้วเหรอ
เออมันเป็นไฟฟ้ามันไม่ต้องสตาร์ท
ปล่อยเบรกได้ไหม
กด auto เลย
เออ
น่า
แล้วก็ EV
รถไฮโซรู้จัก
ไม่ต้องกดก็ได้แล้วแต่
มี AV ไหม ดูหนังได้ไหมในจอ
เออป๊อกป๊อก
เออมันไม่ยินเสียงข้างบนหรอมัน
ป๊อกเอารถข้างหน้าออกไหม
สตาร์ทรถตีนี่
เอารถข้างหน้าออกไหม
นี่คือสตาร์ทแล้วอ่ะ
ให้ปิดประตูป่ะ
ชิบหายแล้ว
นี่เดี๋ยวจะเอารถไอเคียออกอยู่
นี่คือสตาร์ทแล้วเหรอ
อันไหน
รถไอเคีย
ก็ปุ่มนี่สตาร์ทแล้วใช่ป่ะ
รถใคร
นั่นน่ะคันข้างหน้าน่ะรถไอเคียปกติ
คันนี้
คันนี้ไม่มีกุญแจแต่คันนั้นมีกุญแจ
กุญแจอยู่กับพี่
เดี๋ยว
แล้วถ้า Prius ไหลไปอ่ะ
อ๋อไม่ไหลหรอ
ไม่ไหล
น็อตเหยียบเบรกไว้
เหยียบไว้อยู่เหยียบไว้อยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
มันไม่มีเบรกมือเหรอ
นี่ไงเบรกมือนี่คือ park แล้วเนี่ยมันชิดไปไหม
เออเราก็ไม่ได้ไปไหนนี่หว่า
ถอยได้อยู่
กลัวรถไหลเฮ้ย
เออใกล้นะถอยเถอะ
แล้วจะไปไหน
คันนึงไม่เหยียบล้านทุกคันไม่ใช่เหยียบล้านเลยมันล้านกว่า
ใช่
เอ้ย
ดูหลังไปดูหลังไป
เอ้ย
เอาพอ
คันละล้านนะ
ชอบอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวอีเสียงร้องอื่นๆนี่คืออะไร
อันนี้คือถอยหลัง
ไม่หาไม่ใช่กว้างขนาด
โชคโชคโชคไปส่องกล้องถอยหลังดิถ่ายไว้นะ
สว่างเหลือเกิน เออได้อยู่
ก้มอีกก้มลงอีก
ก้ม โอ้ หาไฟ
อ่า
พี่ครับพี่ครับตอนนี้กี่โมงแล้วครับพี่ครับ
โอเคปิดตรงไหน
เอาเปิด
เสื้อรอบคัน
เปิดเพลงฟังอยู่
ขณะนี้เวลา9 นาฬิกา
เอาดิด audio เออดิดดีกว่าดิดดีกว่า
บ้า โอ้โห ต้องมีพิตตี้นะอย่างนี้
อันนี้ Harman Kardon เออ อันนี้ ไมเอเครื่องเสียงอะไรไม่รู้ดูดิมันมี
มันเป็นไอ้นั่น JBC
โอ้โห โอ้โห
เปิดยังไงอ่ะ นี่ไง open
พิตตี้พิตตี้ยิ้มหน่อย
เอาแล้วหัวออกไป
เฮ้ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
โอ้โหมีซันรูฟด้วยนะฮะ เย็ดเค